และในหน้านี้ครับ มันเกี่ยวข้องกับ S M A R T Goal ครับ S M A R T Goal ครับ มันคือวิธีการที่เราครับสามารถที่จะมานั่งตรวจทานเป้าหมายที่เรามีอยู่ได้ ว่าเป็นเป็นเป้าหมายที่มีเงื่อนไขและคุณสมบัติตรงตามใน checklist หน้านี้ไหม ซึ่งคำว่า S M A R T Goals ครับ มันย่อมาจากตัว S ที่มาจากคำว่า specific ครับ หรือว่าเฉพาะเจาะจง ต่อมาคือ M ครับ measurable หรือว่าวัดค่าได้ และต่อมาครับคือตัว A ครับ คือ attainable หรือ achievable ก็ได้ครับ ที่แปลว่าการให้เราสามารถที่จะทำมันได้จริง ๆ ต่อมาคือตัว R ครับ มาจากคำว่า relevant นะครับ หรือว่ามีความสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของเรา สุดท้ายครับคือ T ครับ หรือ timely มีกรอบเวลาที่ชัดเจน ซึ่งเราจะใช้หน้านี้ครับ ตอนที่เราเนี่ยมีเป้าหมายให้กับตัวเองแล้ว สมมุตินะฮะ เราบอกว่าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะมีความสุขมากขึ้น สมมุตินะว่านี่คือเป้าหมายของเรา สิ่งที่อยากให้เราทำครับก็คือ ให้เราลองมาดูไล่ดูครับ สิ่งที่เราทำต่อจากนี้ครับคือการไล่มาดูทีละช่องครับว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ของการเป็นเป้าหมายที่มันชัดเจนแล้วหรือยัง เริ่มต้นจากอันแรกครับคือ เป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงของฉันเนี่ยคืออะไร การที่เรามีความสุขเพิ่มขึ้นเนี่ยถือว่ามันเฉพาะเจาะจงแล้วหรือยังสำหรับผมนะ ผมคิดว่าผมเฉพาะเจาะจงได้มากกว่านี้ เพราะความสุขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น abstract เนาะคือมันเป็นภาพที่อาจจะยังไม่ได้เห็นชัดมาก มันต้องเป็นความสุขแบบไหนล่ะ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าความสุขเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่จับต้องได้ยากนิดนึง ถ้างั้นตรงนี้ครับเราอาจจะมาเกลามากขึ้น อย่างเช่น ขอให้ฉันมีความสุขกับครอบครัวมากขึ้น ก็ได้เห็นไหมจากความสุขลอยๆ เราเห็นมากขึ้นแล้วว่ามันเฉพาะเจาะจงว่าเป็นความสุขกับครอบครัวนะ เสร็จแล้วครับเราก็ไล่ลงมาครับที่ตัวต่อมาคือตัว M นะครับ ตัว M ฮะ measurable อะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จในเป้าหมายนี้ เราก็ต้องมาดูครับว่าเราสามารถชี้วัดความสุขกับครอบครัวเรายังไงได้บ้าง และอาจจะวัดมาเป็นค่าไหม และอาจจะมานั่งดูตอนนี้ก่อนเลยไหมครับว่าณปัจจุบันเนี่ยจากศูนย์ถึงร้อยเราให้ตัวเองมีความสุขกับครอบครัวเท่าไหร่ ผมอาจจะนั่งหลับตาครับ แล้วก็คิดว่าโอเค ตอนเนี้ยผมมีความสุขอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นความสุขเกี่ยวกับครอบครัวเรา แล้วเราก็สามารถตั้งนี้เป็นค่าชี้วัดได้ครับว่า ถ้าเราสามารถทำให้ความสุขเนี่ยขึ้นไปเต็มร้อยได้จาก เจ็ดสิบห้า นั่นคือตัวชี้วัดว่าฉันถึงเป้าหมายความสุขกับครอบครัวแล้ว โอเคนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับคือ attainable ครับ เป้าหมายนี้สามารถทำได้จริงและอยู่ภายใต้ระยะเวลาที่เหมาะสมหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขเนี่ยเราก็สามารถจะตั้งได้ครับว่า ฉันขอทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นภายในอาทิตย์หนึ่ง เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าเราสามารถเพิ่มความสุขจาก เจ็ดสิบห้า เป็นเต็มร้อย ภายในอาทิตย์เดียวได้ไหม มันสมเหตุสมผล มันสามารถทำได้จริงได้ไหม ซึ่งสำหรับผมนะครับ ผมมองว่าทำได้แน่นอน แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเป้าหมายของคุณมันไม่ใช่เป้าหมายเรื่องความสุขล่ะ แต่มันเป็นเป้าหมายในการเทรดล่ะ สมมุติว่าฉันอยากจะมีเป้าหมายว่าฉันได้พอร์ตจำนวน หนึ่งล้านเหรียญจาก หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ สมมติเป้าหมายในการปั้นพอร์ตจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งล้านเหรียญนะครับ แล้วตรงเนี้ยเราบอกว่าขอทำให้เกิดภายใน สอง วัน ปั้นพอร์ตจาก หนึ่งร้อย เหรียญเป็น หนึ่งล้านเหรียญ ทุกคนว่ามัน attainable ไหมครับ หรือว่ามันเหมาะสมหรือมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ไหม ในระยะเวลามันก็อาจจะดูกระชั้นชิดไปและอาจจะเกิดขึ้นจริงได้ยากถูกต้องไหมครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นการเช็คครับว่าไอ้เป้าหมายที่เราตั้งมาเนี่ยมันเหมาะสมไหม เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกรอบอะไรไหม อย่างเช่น จาก หนึ่งร้อย เหรียญเป็น หนึ่งล้านเหรียญภายใน หนึ่ง ปีได้ไหม ดูสมเหตุสมผลมากกว่าไหม หรือเปลี่ยนว่าเป้าหมายเป็นจาก หนึ่งร้อย เหรียญเป็นพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญภายใน หนึ่ง เดือน อย่างเงี้ยดูสมเหตุสมผลมากกว่าไหม เนี่ยก็จะเป็นตัวสะท้อนเราได้ในเป้าหมายของเรานะครับ ต่อมาครับ เราก็มาดูครับข้อต่อมาว่า relevant ครับ มันสอดคล้องกับเราไหม มันสำคัญยังไงกับเราตอนนี้ สมมุติครับว่าถ้าเผื่อเราตั้งเป้าหมายในการเทรดเอาไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วปลายทางของชีวิตเราเนี่ย เราไม่ได้ต้องการเป็นนักเทรดเลย การให้เราเทรดได้มันก็อาจจะไม่สอดคล้องกับชีวิตของเราถูกต้องไหมครับ ลองยกตัวอย่างให้ดูอีกอันนะครับ สมมุติครับว่าเราต้องการจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ แต่ในหน้านี้เรากำลังตั้งเป้าหมายอยู่ว่า ฉันเนี่ยจะไปท่องเที่ยวทั่วโลกภายในเดือนหน้า โอเคนะ สมมุตินะ เราก็ลองมาดูครับว่าไอ้การท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยภายในเดือนหน้าเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของเราอันอื่นไหม เราก็อาจจะกลับมาสะท้อนได้ว่า อ๋อ จริงๆมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ กับเป้าหมายปลายทางของเราที่อาจจะเป็นเทรดเดอร์ เราจะได้กลับมาวิเคราะห์และแก้ไขเป้าหมายของเราใหม่ ต่อมาครับ เรื่องสุดท้ายครับ คือเรื่องเวลาครับ เรามีการวางกรอบเวลากำหนดไว้อย่างชัดเจนหรือไม่นะครับกำหนดให้บรรลุเป้าหมายวันและเวลาไหน อันนี้เราเขียนให้ชัดเจนครับ เพราะว่าเป้าหมายครับที่ไม่มี deadline หรือกรอบเวลามันก็จะเป็นแค่ความฝันครับทุกคน ถ้าอย่างนั้นครับทุกคนฮะ การที่มีความฝันแล้ว เราก็ต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วย มันจะได้เป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามกรอบของ S M A R T Goal นะครับ สมมติกลับมาเรื่องตัวอย่างของพอร์ตเมื่อกี้ก็ได้ครับ การให้เราวางไว้ว่าเราจะปั้นพอร์ตครับ จาก หนึ่งร้อย เหรียญเป็น หนึ่งพัน เหรียญภายใน หนึ่ง เดือน หรือ สี่ อาทิตย์ หรืออีก สามสิบ วันข้างหน้า นี่ก็คือการให้เรามีเป้าหมายที่มีกรอบเวลาชัดเจนแล้วครับ